เอาละครับหลังจากที่สิ้นสุดการรอคอยนะก็ได้เป็นการอัปเดตของทางด้านไลน์เกมลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสรุป J1 ประมาณสัก10นาทีแล้วกันเนาะ โอเคนะครับจะเรียกว่าสรุป J1 ก็ไม่ใช่สรุปการอัปเดตแล้วกันนะครับอีเวนต์นี้นะครับตัวละครเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยผมไปดูเปอร์เซ็นต์มาแล้วรู้สึกเหมือนจะไม่โดน nerf หรือเปล่านะไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับอันนี้ เรื่องของเปอร์เซ็นต์นะอันดับแรกนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นเรื่องของทางด้านอีเวนต์ก่อนละกันอีเวนต์นะครับก็จะเป็นตัวละครอย่าง G1 ไม่ G1 J1 เรียกมาเป็นแบบว่าทรงพระซะแล้วนะ skill ของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูแบบ max กันเนาะ skill ที่1นะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันหรือก่อสร้างเนี่ยโอกาส 80% จะใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ทะเลแห่งดวงจันทร์นะครับอันนี้ผมไม่มีภาพประกอบเพราะว่ายังไม่ได้ปิดมาเว้ย ก็เลยอาจจะยังพูดอะไรไม่ได้เยอะนะครับต้องไปเล่นแล้วก็ค่อยมารีวิวกันอีกทีนึง แล้วก็บนพื้นที่ของ สีเดียวกันทั้งหมดเนาะแล้วก็เมื่อฉันหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับทอยเต๋า double เนี่ยโอกาส 80% นะจะชาร์จพลังงาน แล้วก็เมื่อสะสมครบ4นะครับจะเป็นของทางด้านใช้เอฟเฟกต์ชิ้นส่วนของแสงจันทร์เนาะตกในพื้นที่ทั้งหมดที่มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่ว่างเนี่ยก็จะเป็นสร้าง landmark พื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะเป็นอัปเกรด landmark นะครับพื้นที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นทาสีแล้วก็ เปลี่ยนเป็นของเรา2 turn นะครับประมาณนี้เลย แล้ว skill ที่2นะโอกาส 70% นะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่ใช้กับฉันน่ะคือ3ครั้งนะครับก็คือจะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยชัวร์ๆเนี่ย3ครั้งเนาะอยู่ที่ 70% นะครับ แล้วก็เมื่อก่อสร้างอีกโอกาส 50% นะเลือกย้ายไปแถวนะครับ แล้วก็โอกาส 40% เนี่ยยกเลิก skill สร้าง landmark เพิ่มของฝ่ายตรงข้ามอีก skill มันเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ ถามว่าไฮไลท์หลักของทางด้านตัวละครเนี่ยมันอยู่ในไหนอยู่ในคอร์สหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าคอร์สทำอะไรได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อตามหาตำนานเนี่ยจะรับของรางวัล 1,000 เพชรหรออ๋อ ก็คือถ้าเราปิดในวันที่6เนี่ยมันก็จะได้ของตามนี้นะครับส่วนอีเวนต์พิเศษนะครับก็จะเป็นการที่เราเก็บสะสมวัตถุดิบครบเนี่ยนำมาแลกเป็นกล่องพวกนี้ได้จริงๆผมจะให้มีระบบแบบ fix มากกว่าเนาะแต่เขากลัวการ์ดล้นนะครับเพราะเวนนี้มันก็แจกการ์ดฟรีด้วยนะ กิจกรรมการเล่นนะครับ1 2 3 Tourism Life Triple นะครับประมาณนี้เลยคือผมเป็นร้อนในนั้นเพื่อนอาจจะพูดลำบากนิดนึงนะครับกินน้ำน้อยแล้วก็อากาศร้อนจัด ต่อมาครับไปดูของทางด้านที่มันแจกในรอบนี้ก็คือจะเป็นการ์ดกันเลยนะครับบ้านเพื่อนๆแบบว่าเขามาหาเสียงแล้วเปิดเพลงกันปะของผมเนี่ยคือแบบโอ้โหฟังจนแบบหูชานะแต่ละวันนะครับโอเคนะครับก็จะเป็นนี่ครับเพื่อนๆเป็น Water Park นะครับผมก็จะเป็นยินดีต้อนรับสู่สวนน้ำนะมันจะได้ของตามนี้ครับถ้าเราได้การ์ดอันนี้มาการ์ดเนี่ยก็จะเป็นจากการ login นะครับแล้วทีเนี้ยคือไฮไลท์หลักเนี่ยก็จะมีตำนานลากอนที่แจกฟรีด้วยนะครับเพื่อนๆแจกถึงตำนานลากอนเลยนะแล้วก็จะเป็น เฟรมอ้าวเฟรมธีมเวอร์นะครับแล้วก็เซิร์ฟหลุดไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เซิร์ฟมาแล้วแล้วกันนะครับโอเคนะครับเซิร์ฟเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้แบบว่ารีมานะนี่นะคะก็จะแจกเป็น rune ด้วยมีอัญมณีเข้ามาใหม่เหมือนของเกาหลีนะครับก็คือจะเป็น rune นะ rune เนี่ยก็จะมีของทางด้าน skill เนี่ยเพิ่มเติมมาครับปกติเนี่ยอัญมณีสี่เหลี่ยมเราจะใส่เป็นพวกคุมเต๋าหรืออย่างอื่นใช่ไหมแต่เราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นของท่าน rune ใหม่ได้ครับเป็นอย่างเช่นยกเลิกการทอยต่ออะไรเงี้ยนะครับเพื่อนๆอาจจะมีนะครับ
Okay.
rune ประมาณนี้นะแล้วก็ของต่างๆเนี่ยแจกเพชรเยอะมากครับเพื่อนๆส่วนการ์ดที่ผมให้ดูเนี่ยมันหาจากไหนครับก็จะหาจากทางจดหมายครับตามนี้เลย นี่ฮะรับมาเลยนะครับเพื่อนๆมีอีกไหมน่าจะมีใบหนึ่งป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับขออนุญาตไปหนึ่งมีนะครับนี่เนาะ ก็มี นี่ครับ Dream World กับของทางด้านWater Park นะครับผมเป็นสวนน้ำนะก็จะเป็นเล่นนะครับซูบูมชนะตามนี้เลยเพื่อนไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะชนะ30ตานะครับถ้าเราแบบว่ากดกับคนรู้จักนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูพวกของขายแล้วก็การอัปเดตพวกของที่เข้ามาในรอบนี้กันนะครับ นะครับพวกประกาศร้านค้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสุ่มนะก็จะมีร้านค้าเล็กๆมาขายนะ 2.99 นะครับ99 บาทเนี่ยการันตีรับ 5,000 เพชรนะครับแล้วก็จะมีร้านค้า 2.99 เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นแพ็คคูณ5เนาะ บวก5คูณ8นะครับก็คือจะได้ทั้งหมดเนี่ย8แพ็คนั่นเองนะครับแพ็คใหญ่นะ แล้วก็อัตราการสุ่มนะครับไอเทมนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยเพื่อนเฮ้ยมีแบบ fix ด้วยเหรออ๋อมันมีแบบ fix ด้วยนะครับเพื่อนๆผมนึกว่าไม่มีซะอีก นี่นะฮะก็จะเป็นของทางด้านได้ตัวละครนะครับ 0.0 0.01 เหมือนเดิมที่ตามหายากนะก็จะเป็นชุดของ J1 นะครับ A บวกนะแล้วก็ pattern พันบวกนะครับ 0.8 นะตามนี้เลย นี่นะครับเพื่อนๆผมลืมพาไปดูวิธีการแลกเลยนะครับก็จะเป็นเสื้อตามนี้ครับแล้วก็เป็นที่ประดับ แล้วก็จะเป็น pattern นะครับเพื่อนำมาแลกเป็น S นะ นี่ฮะ เก็บสะสมเหมือนเดิมนะครับใช้เงา5ใบนะครับ แล้วก็ใช้เหรียญนะ1ใบนะ โอเคครับร้านค้าเนี่ยก็จะมีพวกของมาขายเยอะแยะมากมายอย่างแพ็กเกจนะครับอันนี้ก็จะเป็นของขาย J1 แล้วก็มีการันตี S ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นของทางด้าน เงานะครับน่าจะเป็นแค่เงาเดียวนะ ร้านค้าพิเศษนะครับคอสตูมมาขายนะ แล้วก็ฉลองอัปเดตใหม่แผนที่ใหม่ครับเดี๋ยวอันนี้ผมจะมารีวิวพรุ่งนี้แล้วกันเนาะไอ้พวกแพ็คต่างๆนี้นะครับโหน่าจะได้เติมแบบยับๆเลย แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คทดลองนะครับ กล่องอัญมณีมีอันนี้มาขายด้วยเพื่อนๆ 5,000 เพชรนะครับเป็นกล่องสุ่มรูนนะแล้วก็มี 3,000 นะครับแล้วก็มีของทางด้าน costume แบบเลือกนะครับอันนี้จะเป็น costume top เนาะแล้วก็จะเป็น costume นะครับแบบเลือก3ชิ้นนะน่าจะมีของทางด้าน ที่บรรโจนะครับแค่นี้เลย 3.99 นะครับลดราคาถึง 80% นะใครที่อยากสะสมก็ไปจัดได้นะครับ แล้วต่อมาครับจะเป็น deco นะครับอันนี้น่าจะเป็นพื้นหลังเนาะแล้วก็เป็นเฟรมนะครับเป็นรูปการ์ดนะอันนี้ใครที่แบบอยากตกแต่งพวกของต่างๆเนี่ยผมว่ามาซื้อได้นะผมส่วนตัวผมก็น่าจะซื้อแหละราคามา35 บาทเองนะครับหาธีมที่มันสวยๆแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ขออัปเดตนะครับลูกอมดาวก็จะมีแพ็กการ์ดมาขายตามนี้เนาะ น่าจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกเต๋าใหม่ด้วยครับ ลูกเต๋าเป็นกระต่ายแสงจันทร์นะ ซื้อมาก่อนนะ 4.5M นะครับ ขายแพงขึ้นเรื่อยๆนะ ส่วนรูนนะครับ เอ้ย ที่สำคัญอ่ะ มีนี้ด้วยเพื่อน จะเป็นฉลองอัปเดตนะครับ เป็นอัญมณี เป็นเอลิเซ่ เป็นโด แล้วก็เป็นคอสตูมขี้มูลนะเพื่อนๆมาขายนะ วันที่ 6 7 8 9 10 นะครับ มาขายจำนวนทั้งหมดเนี่ยกี่ชิ้นเอ่ย ดูซิ ไม่มั่นใจนะ น่าจะประมาณ 100 ถึง 200 ชิ้นแหละนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ อันนี้นะ ผมก็น่าจะมาดึงขี้มูลแหละนะครับ อยากได้ขี้มูลนะ หมวกเป็นเวอร์ชัน dark หรือเปล่านะ ขออนุญาตไปดู costume แป๊บนึงนะครับ costume เนี่ย ก็ เอ้า ไม่ใช่นี้ เป็น skill อะไรนะเอ้ย มีถอด อ๋อ มันอัปเดตใหญ่นะ มันถอดลด 50% นะครับเพื่อน สามารถมาถอดก่อนได้นะครับ ใครที่อยากจะใส่ costume หรือว่าอะไรนะครับ มาถอดก่อนได้นะ สมุดภาพเครื่องแต่งกายนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเนี่ยโอกาส 80% ใช้เอฟเฟกต์แสงจันทร์อันนี้นะครับ จะเป็น เอฟเฟกต์เหมือนคล้ายๆกับไกอาเลยครับเพื่อนๆ อันนี้เนาะ ก็ผลน่าจะอยู่กับ1 turn นะครับ มันเขียน1 turn แต่แม่งไกอาอยู่ประมาณ2 turn ป่ะ อันเนี้ย <laughs> นะครับ โอเค ก็ได้เห็นคอร์สแล้วนะครับ คอร์สก็เป็นรูปร่างประมาณนี้นั่นเองนะครับ ส่วน rune พิเศษเนี่ย ก็จะมี rune ต่างๆที่เข้ามาเนาะ นี่นะฮะ ตัวละครที่ได้รับเอฟเฟกต์ rune เหรอ อ๋อ นี่คืออะไรวะ ไม่มั่นใจนะ นี่ rune ป้องกันบริจาคนะครับ rune ป้องกัน rune ยกเว้นค่าผ่านทางตำแหน่งที่ยืนนะครับ rune กระเป๋า มีหมดเลยเยอะแยะนะครับเพื่อนๆ rune ย้าย rune ต่างๆ rune ป้องกันการดึงด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีอยู่นะ rune เข้ามาใหม่นะครับ rune เคลื่อนย้ายเริ่ม turn อันนี้ถือว่าดีนะ ผมเนี่ยบอกเลยว่า rune เนี่ยน่าจะ OP ที่สุดนะครับ 30% ในตอนนี้นะ จากที่ดู rune มาต่างๆเนี่ย ผมว่า rune เคลื่อนย้ายน่าจะเหมาะกับพวกสายเคลื่อนย้ายสายวิกสายอะไรเนี่ยนะครับ สายลมก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะ โอเคนะครับ ในการอัปเดตทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมากมายนะ นอกจากเป็นตัวละครใหม่เข้ามา แล้วก็จะเป็นอีเวนต์เล่นต่างๆนะครับ ลืมอันนี้ได้ไง จะลองอัปเดตเว็บอีเวนต์นะครับ ผมลืมอันนี้ได้ไงวะ ก็จะเป็นการเล่นนะครับ แผนที่นี้เนาะนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดเชิญเล่นนะครับ อันล่างครับก็จะเป็นโค้ดรหัสเพื่อนนะครับ อันนี้โค้ดผม DE 9 เอ้ย 3904 นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะใครที่อยากใส่ผมนะครับ 5 ครั้ง 10 ครั้ง 20 30 40 50 นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็จะเป็นการล็อกอินนะครับ เหมือนเดิมเนาะ จะได้เป็นอีโวบาริ เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยบาริด้วยนะครับเพื่อน อันนี้น่ารักนะ ปืนฉีดน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเพชรต่างๆที่แจกน่ะ น่าจะประมาณมองเผินๆเนี่ยประมาณ 4-5 พันเลยทีเดียวเนาะ เยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตามนี้เลย ของแจกในรอบนี้ผมว่าในการที่มันอัปเดตน่ะ ขั้นต่ำน่าจะได้ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 อยู่นะ แม่งแจกเยอะจริงเว้ยเพื่อน จากที่มองมันผ่านจากเว็บอีเวนต์จากของทางด้านการเล่นภารกิจลากอน ภารกิจซูเปอร์บูมเนี่ย แม่งแจกเยอะมากครับเพื่อนๆ แจกแบบเยอะจริงๆนะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมแพ็คพวกนี้ไว้ก่อนละกันนะส่วนอีเวนต์นี้จะทำไม่ทำเพื่อนๆจะเห็นกันหรือเปล่านะครับคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน หน่อยละกันเนาะ นะครับอันแล้วนี้ part นะครับเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะนะครับก็มาเติมกันได้นะครับส่วนคลิปนี้นะครับ10 นาทีตามที่ผมได้พูดไปรีวิวอัปเดตทั้งหมดนะครับน่าจะไม่มีอะไรหลงเหลือนะถ้าผิดพลาดตรงไหนประการใดหรือว่าขาดตกหล่นนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดแพ็ค นี้ ก่อนที่แบบจะ ไปแล้วกันนะครับ ปึ๊บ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  <laughs> โอเคไปแล้วครับบ๊ายบายนะครับน่าจะหมดแล้วนะของแจกในจดหมายก็ประมาณนี้นะครับ